เธอก็ จะฟ้องเอาความผิดในเรื่องนี้
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างให้ทนายรวบรวมหลักฐานฟ้องร้องดำเนินคดีกับคู่กรณีนะครับหกรายฮะมีทั้งผู้ใช้ TikTok เพจสำนักข่าวใน Facebook ซึ่งนำภาพเธอไปใช้โพสต์สร้างกระแสตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีข่าวนี้ขึ้นมาครับ
คือบังเอิญถ่ายกับสมรักพอดี
ใช่ผมว่าจากนี้ไปนะพี่บาสสมรักเนี่ยไปเที่ยวผับที่ไหนก็ตามแต่ผมว่าคนคงจะมีคนมาขอถ่ายรูปกับพี่น้อยลง จากนี้ไปนะผมว่านะโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยก็คงจะไม่ขอถ่ายรูปกับพี่อีกแล้วล่ะคงจะมีน้อยลง ในขณะที่ท่านผู้ชมฮะก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็มีการเผยแพร่ภาพในโลกโซเชียลไปมากมายว่าเธอคนนี้เป็นสาวอายุสิบเจ็ดที่ตกเป็นเหยื่อเป็นผู้เสียหายในคดีนี้กับคุณสมรักนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เธอที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าลลิตานะได้ไป แจ้งให้กับทีมข่าวอาชญากรรม Manager ออนไลน์ ได้รับทราบนะว่าเธอไม่ใช่ ไม่ใช่สาวอายุสิบเจ็ด ที่เป็นผู้เสียหายในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็เธอบอกว่าหลังจากที่เธอไปร้องทุกข์กับทีมข่าวอาชญากรรม Manager ออนไลน์ นะครับความเข้าใจผิดใน Facebook เริ่มซาลงไป แต่มันไปไปขยายความกันอย่างมากมายใน TikTok บางคลิปเนี่ยมียอดวิวเป็นล้าน นะฮะ ซึ่งเจ้าของ user ก็นอกจากจะนำภาพเธอไปใช้โยงกับคดีที่เกิดขึ้นในขอนแก่นยังมีการเปิดคอมเมนต์ให้ชาวโซเชียลเข้ามาด่าเธอ นะฮะด่าเธอด่าครอบครัวเธอ แล้วก็ลามปามไปถึงบุพการีนะฮะ นี่ครับเธอก็ จะ ฟ้องเอาความผิด ในเรื่องนี้
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างให้ทนายรวบรวมหลักฐานฟ้องร้องดำเนินคดีกับคู่กรณีนะครับหกรายฮะ มีทั้งผู้ใช้ TikTok เพจสำนักข่าวใน Facebook ซึ่งนำภาพเธอไปใช้โพสต์สร้างกระแสตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีข่าวนี้ขึ้นมาครับ นี่ คนนี้นะฮะไม่ใช่เธอคนนี้ท่านผู้ชมฮะ
อ่า
ไม่ใช่เธอคนนี้เธอถูกเอาไปใช้ว่าเป็นสาวอายุสิบเจ็ด ในขณะเดียวกันมีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง นะที่ไปถ่ายรูปกับ กับคุณสมรักนะแล้วก็ถูกโยงไปว่าอ๋อ นี่เป็นกลุ่มของเด็กสาวอายุสิบเจ็ดที่ตกเป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับก็มีการแชร์กันไปในโซเชียลมากมายส่งต่อกันเป็นจำนวนมากอ้างว่าหญิงสาวทั้งหมดก็คือเด็กสิบเจ็ดกับแก๊งเพื่อน นี่อันนี้นะฮะ วันนี้ทางด้านของพวกเธอก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีเด็กสิบเจ็ดนะครับ แต่คลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พวกเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วตอนเลิกออกมาเดินทางกลับบ้านบังเอิญเจอกับสมรักจริงก็ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะแล้วก็ขอให้สมรักเนี่ยอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้ด้วย เหตุการณ์ในวันนั้นตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ พวกเธอเตรียมจะตั้งทนายความฟ้องร้องสำนักข่าวและบุคคลใดก็ตามแต่ที่นำคลิปนี้ไปเผยแพร่ในลักษณะว่านี่คือสาว สิบเจ็ด กับแก๊งเพื่อน
เออ
<laughs>
ไม่ใช่
เออ
เออซึ่งไม่ใช่ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะฮะ คือบังเอิญถ่ายกับสมรักพอดี
ใช่ ผมว่าจากนี้ไปนะ เออพี่บาสสมรักเนี่ยไปเที่ยวผับที่ไหนก็ตามแต่ผมว่าคนคงจะมีคนมาขอถ่ายรูปกับพี่น้อยลง จากนี้ไปนะผมว่านะ โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยก็คงจะไม่ขอถ่ายรูปกับพี่อีกแล้วล่ะ คงจะมีน้อยลง